สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้า L5018 นะครับผม มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้านะครับด้านหลังเป็นผานพรวนนะฮะ สภาพเดิมๆนะครับผม นะฮะสีน็อตคาเมมี่นะครับอันนี้จะเป็นรถกึ่งไร่กึ่งนานะครับ สภาพโดยรวมนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับ คันนี้อยู่ที่687ชั่วโมงนะครับ คันนี้จะมีท่อ มาจากศูนย์เลยนะฮะเป็นท่อ ต่อปลายนะครับ ป้องกันควันเข้าตานะครับผม ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 549,000 นะครับ 549,000 นะครับกับ L5018 สภาพสวยๆนะฮะสภาพเดิมๆนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับไม่มีแกะถอดนะครับ ด้านท้ายนะครับ นะฮะ ดุมล้อสองข้างเนี่ยไม่มีรอยเปิดนะครับเพลา PTO นะครับ นะฮะ มีการใช้งานนะครับเป็นรถกึ่งไร่กึ่งนานะครับ 549,000นะครับลูกค้าสนใจนะครับโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0875223883 นะครับ หรือเข้ามาชมตัวจริงได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับสาขา 2 บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องยนต์ลองขับดูนะครับ รอบมาเต็มครับผม ระบบไฮดรอลิกการทำงานต่างๆนะครับปกตินะครับ พวงมาลัย power นะครับหางด้านหลังนะครับเพลาวิดีโอ นะฮะ สวยๆนะครับสภาพเดิมๆนะครับ เรามีให้ลูกค้าชมนะครับกับตัว L50 หลายคันนะครับเป็น10คันเลยนะครับ สนใจก็มาทดลองขับนะครับเข้ามาคุยรายละเอียดได้นะครับราคาต่อรองได้นะครับส่งฟรีในระยะทาง300กิโลเมตรนะครับ คันนี้ฮะ549,000ครับ L5018 นะครับ ครั้งหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนนะครับคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ